สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาชวนไปดื่มนมกันนะคะ
ใช่ค่ะที่นี่งาน World Milk Day ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
ที่นี่มีแต่นม นม นม แล้วก็นมไปหมดทุกอย่างเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบดื่มนมพลาดไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราเข้าไปในงานกันเลยดีกว่านะคะ มีเพื่อนๆอีกสองคนรอเราอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในงาน
สวัสดีค่ะ
World Milk Day ค่ะ เราทั้งสี่คนมาจากสโมสรเด็กช่างพูดนะคะ เราจะพาทุกคนมาชมภายในงานกันค่ะ
ต้องบอกว่าในงานนี้เกี่ยวกับนมทั้งหมดเลยนะคะไอติม
มีทั้งเมนูต่างๆจากนมและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมทุกชนิดเลยค่ะ
วันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ได้ทั้งความรู้เรื่องนม และได้ Shopping นมกลับบ้านอีกด้วยค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เป็นเมนู
ไอศกรีม
อะไรคะ
dip ครับ
น่ากินมาก
จะเป็นไอศกรีมนมวานิลา dip กับช็อกโกแลตนะครับ
นี่ค่ะ
น่ากินมาก
ราดด้วยท็อปปิ้งเป็นอัลมอนด์กับถั่วนะครับผม ราดช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง
น่ากินมากค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ ทำมาจากนมหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำมาจากนมครับ เป็นนมวานิลาครับ
อุ้ย
เป็นนมกลิ่นวานิลาครับ dip กับช็อกโกแลต
อยากชิมด้วย
อ๋อ
ตัวนี้ชิ้นละเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ชิ้นละห้าสิบบาทครับ
ชิ้นละเท่าไหร่คะ
ปกติห้าสิบห้าบาทนะครับ นี่ครับผม
ลองชิม ชิมเลย
อูน่ากินมากเลยค่ะ
ใช่ อร่อยไหม
อร่อย
ขอบคุณครับเอาไปเลย
ขอบคุณนะคะ
โอ้ อันนี้คืออะไรไอติม
เอออันนี้คืออะไรเหรอมะกะลอง
บูธนี้คือมากะลองนะคะ โอ้ มียี่สิบสองรสชาติเลย
ค่ะ เจ้าของร้านอยู่ไหน
นี่เป็นมาการอง
อันนี้เป็นเค้ก
นี่เป็นเค้ก
มีอันนี้
อันนี้บลูเบอร์รี่
อันนี้อันนี้ด้วย
ชีสเค้ก นี่แหละค่ะคือขนมที่ผสมมาจากนมทั้งหมดเลยค่ะ คุณน้าคะ
ค่ะ
อันนี้
มาจากที่ไหนคะ
อันนี้ อันนี้มาจากที่ไหนคะ
ค่ะเอ่อเป็นชีสเค้กค่ะ มาจากของดาราเทวีค่ะ
อ๋อ
จะมีส่วนผสมของครีมชีสนะคะ ครีมชีสทำมาจากนมค่ะ
อื
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
ค่ะอันนี้เป็นขนมไข่ฝรั่งเศสค่ะ ก็จะมีเป็นหอมนมหอมเนยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ
น่ากินมากๆเลย
อร่อยมากเลย แล้วก็ของน้าก็จะมีรสกุหลาบด้วยนะคะ จะมีอันนี้เป็นรสเนยสดลูกอันนี้เป็นรสกุหลาบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างน่ากินมากๆเลยนะคะ
ไปไปกัน
บัตรบัตรเดียว hotel ตรงนี้มีอะไรอ่ะไปดูซิตรงนี้มีอะไรคะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นการสาธิตรีดนมนะครับ รีดนมวัว
ทำเลยไปนั่ง
ลองลองนั่งดูก่อนครับ
ล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
อ่า
ครับ อันดับแรกต้องล็อกล็อกนิ้วแรก แล้วก็บีบแล้วก็บีบอย่างนี้นะฮะโอเคครับ
อืม
เดี๋ยวล้างมือก่อนล้างมือก่อน
แบบนี้ครับอ่าลองดูลองดู
เดี๋ยว
ได้ไหมออกไหม
ทำไมไม่ออกทำยังไงอ่ะเนี่ย
ลองดูลองดู
เนี่ยทำไมไม่ออก
นี่เราต้องล็อก
ต้นข้าวต้องถามเยอะๆเลยลูก
ข้อแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าอันนี้มันเหมือนนมนมวัวจริง ๆ ของวัวไหมเต้านมตรงนี้มันเวลาเรามันนิ่มแบบนี้ไหมคะอะไรเงี้ยสามสองหนึ่งอ่ะ
อันนี้นมอันนี้จริงๆเลยไหมคะนม
ครับเป็นเป็นอาการจำลองเต้านมวัวจริง ๆ เลย
ถ้าเต้านมวัวจริง ๆ จะนิ่มกว่านี้นะครับ มันจะเป็นก้อนเนื้อของวัวนะครับ
โอ้ทำไมบีบไม่ออกเลย
ครั้งเลย
ลองลองใช้แรงใช้แรงเยอะๆนิดนึง
ใช้แรงหน่อย
โอ้
ไม่ออก
ลองลองบีบตรงนี้นะ
เอาลองบีบนี่ทำไมของพี่ออกอ่ะเนี่ยต้องบีบปลายๆตรงนี้ ใครอยากรีดนมวัวก็มาในงานนี้นะคะ
อันนี้มัน
นิ่มไหม
นิ่มไหมก็ไม่ค่อยนิ่มนะแต่ว่านิ่ม
มันเป็นยาง เนี่ยมันต้องบีบนี้นี่
มันเอามาจากที่ไหนคะ
มาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับคณะสัตวศาสตร์
ที่นี่สอนอะไรคะ
ครับ สอนเกี่ยวกับการผลิตสัตว์ อาหารสัตว์มีสุกร สัตว์ปีกโคนมโคเนื้อแล้วก็อาหารสัตว์ครับ
เอายังเอายัง
โอเค สนุกจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวเช็ดมือ
ตรงนี้เราอยากจะไป ชิมไหมคะ อันนี้เป็นคาเฟเซ่สลัดนะ ก็คือนี่ เป็นมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็มากิน ลองชิมไหม
ชิมค่ะ
ชิมเลย ลองชิมซิอร่อยไหม
ทำจากอะไรเอ่ย
ทำจาก ไอ ชีสนี่ทำจากนมนะ นมวัวที่หนูรีดเมื่อกี้ แล้วก็ไปผ่านกระบวนการเนาะ แล้วก็ได้เป็นชีสแบบนี้ เนี่ยชีสแบบนี้แล้วเราก็มาปรุงเป็น
โหระพา
ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
อร่อยอยู่นะ โอเค <laughs> เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ คาเฟเซ่สลัด
กินทั้งหมดเลย
กินทีเดียวมันจะอร่อย เออ อร่อยไหม
จากที่เรารีดนมเมื่อกี้นะคะ ก็จะกลายมาเป็นชีสแปรรูปแบบนี้ค่ะ มีชีส อืม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นนมสดกรีกโยเกิร์ตชิมได้นะคะ
อาจจะเอาไหน
อันไหนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอานี้
ชิมนมก็ได้นะคะ
นี่คืออะไร
กลีกโยเกิร์ตค่ะ
คะ ที่เรากินอยู่นี้นะคะก็คือโยเกิร์ตนมค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หมดเลย
หมดเลย
แล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เอาชิมหน่อย
จากผลิตภัณฑ์นม เราไปที่มุมความรู้กันบ้างนะคะ นอกจากเพื่อนๆจะได้มาเที่ยวแล้วเนี่ย ยังได้สาระและความรู้กลับบ้านอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญมาบอกเรื่องบัว และประโยชน์จากนมวัวค่ะ
ความรู้ดีๆ จากคณะ สัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
มางานเดียวคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ ได้ดื่มนมอร่อยๆด้วยนะคะ
โอ้ เราไปดูร้านเจ้าหญิงชีสเค้กกันดีกว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างเหรอคะ
ทางเราร้านเรานะคะจะเป็นชีสเค้กจากญี่ปุ่นค่ะจะมีชีสเค้กค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชีสเค้กนะคะ อย่างเนี่ยค่ะทางของร้านเรานะคะ จะไม่มีสารกันบูดเลยนะคะ อยากให้น้องๆลองชิมก่อน นี่ค่ะ
ค่ะ
จะไม่มีแป้งผสมนะคะ แล้วก็ไม่มีสารกันบูดเลย เป็นไงบ้างคะ
นิ่มๆค่ะ หวาน
เป็นไงบ้าง
ๆนิ่มๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นน้ำปั่นเมลอนค่ะเป็นนมสดค่ะ
ที่พี่เขาปั่นไปเมื่อกี้ มันก็คือเมลอนนมสดนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
หวานค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปร้านถัดไปกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นร้านอะไรเหรอคะ
ของเรามาจากโรงแรมน้ำนิรันดร์นะคะ ก็จะมีเลมอนชีสเค้กนะคะ เค้กผลไม้ mango cheesecake แล้วก็ red velvet cake ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของคุกกี้นะคะ ชิมได้นะคะ เดี๋ยวชิมเป็นคุกกี้มะพร้าวดีไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ คุกกี้นี้เขาทำมาจากนมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของมะพร้าวด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอะไรเหรอคะ
เป็นนมหมีปั่นค่ะ
นมหมีปั่น
เดี๋ยวพี่ทำให้ชิมไหมคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นมหมีปั่น
ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เย็นมือ
ในงานนี้มีแต่ของอร่อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปดูตรงนู้นก็มีนะคะ คืออะไรอ่ะ เนยแข็ง
นี่ค่ะ
โอ้ยเย็น
อันนี้ค่ะ
บีฟชีสนมแพะ
เป็นนมสด เฮ้ยเย็นมือเย็นมือ
มันมันนะมันมันแล้วมือมันหมดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้เป็นอะไรเหรอคะ
เป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงครับ เป็นนมแปรรูปครับ
นมแปรรูปเป็นอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นนมถั่วเหลืองผสมวุ้นมะพร้าวครับ ตัวนี้เป็นนมผสมคอลลาเจนครับ นี่แล้วก็มีนี่ด้วย อันนี้เป็นนมรสหวานปกติครับ
ทำมาจากอะไรบ้างเหรอคะ
ทำมาจากนมวัวนะครับ
อ๋อค่ะ โครงการหลวงนี่อยู่ที่ไหนหรอคะ
โครงการหลวงของเราอยู่ตรงทางขึ้นพระธาตุดอยคำครับผม เป็น เอ่อโครงการในพระราชดำริของในหลวงครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คืองาน World Milk Day ค่ะ
จัดขึ้นที่ชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
มาดื่มนมเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนะคะ
มาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายนนี้ พบกับเรื่องราวของนมกันนะคะ
มาดื่มนมที่งาน
World Milk Day กันนะคะ บ๊ายบาย